สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่แล้วนะ มาเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้นะ อ่ะ จะมี บัตรผ่านสุ่มทุกวันมาขายนะครับนะ เป็น flash sale นะ อ่ะ มันจะการันตี 5,000 เพชรนะครับทุกคนนะ 69 บาทนะ อ่ะเดี๋ยวผมก็ซื้อเลยแล้วกัน ไป 69 บาทการันตี 5,000 เพชรนะครับทุกคนนะ อย่าลืมไปจัดกันนะ ทุกคนพอเราซื้ออันเนี้ยเสร็จแล้วนะเนี่ยไอตั๋ว 5,000 เพชรเนี่ยปุ๊บเราก็มารับตรงนี้นะทุกคนนะนี่อยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงอีเวนต์นะนี่แล้วก็รับมาเลย พอรับมาปุ๊บ อ่ะเริ่มภารกิจเลยนะทุกคนนะมันก็จะเป็นแบบ login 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 จนครบเนี่ยตามนี้เลยนะทุกคนนะการันตี 5,000 เพชรนะอ่ะ ไปจัดกันได้นะครับนะ วันนี้ก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามานะทุกคนนะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นตัวละครอะไร อ่ะ ฮันนี่บีเมเรียล เราไปดู skill กันดีกว่าทุกคน skill จะมีชาร์จโล่ทองนะ แล้วก็จะมี skill สเปรย์นะพื้นที่น้ำนั่นเองแล้วก็ เมื่อจบ turn 60% ทอยเต่าต่อความแม่นยำ 100% นะอ่ะ skill 3อันบนนี้ก็จะเหมือนเมเรียลตัวเก่าเลยนะทุกคนนะ ต่อไป skill ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือ skill 60% ย้ายทันทีภายในแถว แล้วก็เอา skill costume ของตัวเก่า มาอยู่ในตัวแล้วนะเป็น skill ป้องกันขโมย marble นะทุกคนนะ ต่อไปก็จะเป็น skill เมื่อ ทอยเต่าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% ผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับทุกคนนะ skill นี้ก็จะเหมือน costume ของเดทเลยนะ อ่ะ แล้วทีเนี้ย skill ที่หายไปก็คือ skill ทำมาหากินของเมเรียลเลยนั่นก็คือ skill แมงกะพรุนนะทุกคนนะ โอ้โหเล่นเอา skill แมงกะพรุนออกไปแบบนี้ ทำยังไงเนี่ยฮะ แล้วจะเล่นยังไงครับ <laughs> วิธีตามหานะครับทุกคนนะก็จะเป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะอ่ะก็จะเป็น100เพชรนะ อ่ะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นอัตราการสุ่มของอีเวนต์นี้นะครับอ่ะถ้า10เพชรนะ10เพชรนะแจ็คพอตนะก็ rate ตามนี้นะทุกคนนะ ต่อไปก็เป็น rate 100เพชรนะผมแนะนำให้สุ่มแบบ100เพชรนะครับนะจะมีโอกาสปิดง่ายกว่านะ อ่ะ ถ้าใครปิด Evo ฮันนี่บีเมเรียลภายในวันนี้นะก่อนเที่ยงคืนเนี่ย 23.59 เนี่ยจะได้ รับฟรีกล่องแบบเลือก rune เลยนะทุกคนนะ 40% เลยนะอ่ะ ใครที่มีตำนานเมเรียลอยู่แล้วหรือว่า Evo เมเรียลนะก็สามารถไปซื้อ วัตถุดิบแลกเปลี่ยนฮันนี่บีเมเรียลในร้านค้าได้นะทุกคนนะเพื่อมาแลกเป็นตัวใหม่นะแต่ผมว่าผมไม่แนะนำนะทุกคนนะยกเว้นว่าคนที่อยากต้องการ จะสะสมจริงๆนะเพราะว่าตัวน้อง skill สู้ตัวเก่าไม่ได้เลยนะ skill แมงกะพรุนก็หายไปนะทุกคนนะไม่แนะนำมากๆเลย อ่ะ อีเวนต์เนี้ยก็จะมีตัว ฮันนี่บีเมเรียลมาให้ตามหานะแล้วก็จะเป็นเมเรียลตัวเก่านะทุกคนนะแล้วก็จะมีอีโวราชินีฮิลดาอเมซอนนะอ่ะ อีโวเคนอีโวอิมมอร์ทัลซิดนะทุกคนนะวิธีการตามหาก็ ให้หา A บวกนะ2ใบแล้วก็ A A A อย่างละ2ใบนะเพื่อมาแลกเป็น S นะทุกคนนะ อ่ะ ก็จะใช้วัตถุดิบตามนี้เลยนะทุกคนนะ5ใบ5ใบ5ใบ4 3อ่ะ แล้วก็จะมีให้แลกเป็นตำนานเลยนะทุกคนนะการ์ดตำนานเนี่ยก็ไปแลกก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านค้านะทุกคนนะ นี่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 อยู่นี่นะทุกคนนะ ไหนว่านี่นี่นี่การ์ดตำนานนะแลกตำนานนะนี่นี่ไปซื้อมาตรงนี้นะ นี่นี่นี่ไปซื้อมานี่ โอเค ปึ๊บ จากนั้นก็มาแลกตรงนี้นะทุกคนนะนี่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  ต่อไป ก็จะมีอีเวนต์ให้ login ทุกวันนะทุกคนนะเราก็จะได้รับการ์ด B นะ อ่ะเนี่ย login ทุกวันนะ เก็บให้ครบ5ใบนะทุกคนนะมาแลก 1,000 เพชรนะอ่ะ ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะทุกคนนะ ห้ามพลาดนะ ต่อไปเรามาดูร้านค้ากันดีกว่าทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะ พิเศษเดือนกันยายนเลือก9ชิ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนนะ กล่องแบบเลือก9ชิ้นเนาะ นี่นี่นี่ทุกคนอยู่นี่นะ นี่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 ก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคนนะ อ่ะ แล้วก็จะเป็น วัตถุดิบแลกเปลี่ยนฮันนี่บีนะทุกคนนะ ถ้าใครมีเมเรียลอยู่แล้ว แล้วอยากได้ตัวใหม่ก็สามารถซื้อตรงนี้แล้วไปแลกได้เลยนะทุกคนนะ นี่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  อันนี้ก็จะเป็น ทิวด้าตัวใหม่นะทุกคนนะ ใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเมเรียลตัวเก่า ผมยังคงมองว่าตัวเก่านั้นเก่งกว่าตัวใหม่มากๆนะครับทุกคนนะ เพราะตัวเก่ามันมีแมงกะพรุนนะ ซึ่งเป็น skill ทำมาหากินของเมเรียลเลยนะ ซึ่งตัวใหม่ไม่มี ก็คงยังแนะนำเป็นตัวเก่านะครับทุกคนนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบ อันนี้ก็เป็นแพ็คทั่วไป อ่ะ อันนี้ก็เป็นตั๋วตีบอสนะครับทุกคนนะ อุ้ยมีนี่มาขายด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นลิสบอลนะ อ่ะ ก็เหมือนว่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ สรุปเลยนะ ก็จะมีตัวละครมาใหม่นะก็คือฮันนี่บีเมเรียลนะทุกคนนะ skill ก็ตามนี้เลยนะ ซึ่งอ่อนกว่าตัวเก่ามากๆนะทุกคนนะ อย่าไปหาทำนะ แต่ถ้าใครอยากได้ rune แบบเลือก 40% ก็ปิดภายในวันนี้ก่อนเที่ยงคืนนะทุกคนนะ ตัวใหม่นะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น buff อ่ะ buff ก็ตามนี้นะทุกคนนะฮันนี่บีเมเรียลแล้วก็ราชินีฮิลดาเมซอนนะ อ่ะ แล้วก็เมเรียลนะ buff ก็ตามนี้เลยนะทุกคนนะ อ่ะ เนี่ย ก็ถ้าปิด ก่อนเที่ยงคืนนะทุกคนนะ ก็จะได้รับตามนี้เลยนะ นี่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  อ่ะ ทุกคน แล้วก็อีเวนต์ login นะทุกคนนะ รับน้ำผึ้งนะ ห้ามพลาดนะทุกคนนะ ให้ login ทุกวันนะครับนะ จนครบ 5 ใบนะ อ่ะ แล้วก็เอาไปแลก 1,000 เพชรนะครับทุกคนนะ อ่ะ แล้วก็ จะมีอีเวนต์ login พิเศษ สุดสัปดาห์นะทุกคนนะ ให้ login ภายในวันที่ 21 แล้วก็ 22 นะ เวลาก็ตามนี้เลยนะ จะได้ทั้งหมด 500 เพชรนะทุกคนนะ อ่ะ อย่าพลาดนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะทุกคนนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย